สวัสดีครับ 3 พยาธิขึ้นสมอง รู้จักให้ดี ป้องกันได้ จากตอนที่แล้วเรารู้จักกับพยาธิหอยโข่งกันไปแล้ว ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับพยาธิอีกประเภทหนึ่ง ที่ทำให้เกิดโรคพยาธิขึ้นสมองได้ครับ นั่นก็คือพยาธิตัวจี๊ด ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ พยาธิตัวจี๊ด ตัวแก่ของพยาธิทั้งตัวผู้และตัวเมียยาวประมาณ 1.5 ถึง 3.0 เซนติเมตร มีลักษณะลำตัวกลมยาว หัวคล้ายรูปฟักทอง ทั้งหัวและทั้งตัวของพยาธิพวกนี้จะมีหนาม เป็นตัวอ่อนของพยาธิในระยะติดต่อ เป็นพยาธิตัวกลมของสัตว์จำพวก สุนัข แมว ผู้ป่วยส่วนใหญ่ติดโรคพยาธิตัวจี๊ดจากการรับประทานเนื้อสัตว์ เช่น ปลาน้ำจืด กบ ไก่ ที่ปิ้งหรือย่างไม่สุก หรือปรุงแบบสุกๆดิบๆ ผู้ป่วยที่ติดโรคพยาธิตัวจี๊ดมักจะมีการบวมเคลื่อนที่โดยเฉพาะที่ผิวหนัง เนื่องจากพยาธิตัวอ่อนที่เข้าไปอยู่ใต้ผิวหนังมีการเคลื่อนไหว บ่อยครั้งที่พบพยาธิเคลื่อนที่เข้าไปในสมอง ทำให้เกิดอาการอักเสบ มีเลือดออก และเกิดอาการทางประสาท เป็นอัมพาต ชักและหมดสติ บางรายอาจถึงขั้นเสียชีวิต ที่มาของพยาธิตัวจี๊ด พยาธิตัวจี๊ดตัวแก่ของพยาธิทั้งตัวผู้และตัวเมียจะอาศัยอยู่ในกระเพาะอาหารของสุนัขและแมว หลังจากพยาธิผสมพันธุ์แล้ว พยาธิตัวเมียจะปล่อยไข่ออกมากับอุจจาระของสัตว์เหล่านี้ เมื่อไข่ลงในน้ำจะฟักตัวออกมาเป็นตัวอ่อนระยะที่ 1 ตัวกุ้งไรจะกินตัวอ่อนระยะนี้ และไปเจริญเป็นตัวอ่อนระยะที่ 2 เมื่อปลากินกุ้งไรที่มีพยาธิ พยาธิจะไปเจริญในปลาเป็นตัวอ่อนระยะที่ 3 ซึ่งเป็นระยะติดต่อ ถ้าสุนัขหรือแมวกินปลานี้เข้าไป พยาธิก็ไปเจริญเป็นตัวแก่ในกระเพาะอาหาร แต่ถ้าคนกินปลาซึ่งมีพยาธิระยะติดต่อเข้าไป พยาธิจะคืบคลานหรือไชไปตามอวัยวะต่างๆของร่างกาย เช่น ตา กล้ามเนื้อ และสมอง ในประเทศไทยยังไม่มีรายงานว่าพยาธินี้เจริญเติบโตจนเป็นตัวแก่จนสามารถออกไข่ได้ในคน การรักษา ปัจจุบันยังไม่มียาเฉพาะที่ช่วยรักษาโรคติดเชื้อพยาธิตัวจี๊ดให้หายขาดได้ อย่างไรก็ตาม ผู้ป่วยควรเข้ารับการรักษาทันทีที่เริ่มมีอาการ เพื่อป้องกันพยาธิเคลื่อนที่ไปยังอวัยวะสำคัญ จนเกิดภาวะแทรกซ้อน ซึ่งอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ โดยแพทย์มักให้รับประทานยาถ่ายพยาธิเป็นเวลาติดต่อกัน 21 วัน เพื่อกำจัดพยาธิและอาจให้ใช้ยาบรรเทาอาการคันหรือบวมร่วมด้วย แต่หากมีพยาธิตัวจี๊ดไชอยู่ใต้ผิวหนัง แพทย์อาจต้องผ่าตัดเพื่อนำตัวพยาธิออกจากร่างกายด้วย การป้องกัน หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารประเภทเนื้อสัตว์ที่ปรุงสุกๆดิบๆ ไม่ดื่มน้ำที่อาจมีการปนเปื้อน ห้ามกินอาหารจำพวกปลากบและไก่ แบบสุกๆดิบๆ ควรกินอาหารที่ปรุงสุกแล้ว รวมไปถึงหลีกเลี่ยงการสัมผัสโดยตรงอุจจาระจากสุนัขและแมว ในตอนต่อไปเราจะนำเสนอเกี่ยวกับพยาธิตัวตืด และท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชม 3 พยาธิขึ้นสมอง รู้จักให้ดี ป้องกันได้ ผ่านทาง Facebook และ YouTube อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ